I don't think that I got time for shit when no one's hitting on my line.
สวย เนาะ
I've been waiting for this all day. Homie said that he gon' slide. I got a shawty and she right with me, but she working overtime, you see. I've been spending all day thinking about you.
What is that for?
That's for Gibson's. It's another.
Stop there.
I don't know.
You call it.
Hi there, you going to Nanaimo?
Correct.
Okay, I need you to go around the cone, around that car in front of you.
Yeah.
And in the tunnel.
In the tunnel, 6172 tunnel?
Yes. And then lane 62.
Yes, sir.
Lane 62.
Thank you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 .
All right, where are you?
I feel like we're skipping a line.
Well, he's loading them up in a certain way, so.
รถทุกคันไปขึ้นได้นะทุกคน 62 That 62 is here.
62.
Okay, those are all people in their cars. You have to turn off your car?
Yep. Well, we're going to sit here for an hour and a half, so we're going
You stay here.
ตายแล้วแม่ ชั้นข้างล่างเขาเอาไว้ให้สำหรับหมานะ เห็นหมาไหมน่ารักโอ้กำลังจะไปข้างหน้าของเรือนะคะ ใกล้จะถึงแล้วอีพ่อว่าใกล้จะถึงแล้วนะ ก็ไม่ใช่อันนั้น island นั่นหรอกนะ ใช่ไหมโอ้ยเย้เนาะ
We're not on land yet. Wait, wait. Okay, we're safe.
And we are.
We're safe. We're safe.
กำลังจะไปหาข้าวกินนะคะ ออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย หิวแล้ว น้ำบูดจ้ะ ไอ้
And then a raspberry cheesecake and a kid spoon, thanks.
นะคะไอติม เราเพิ่งเข้าไปในร้านนั้นมา ไอศครีม shop ของทอดสั่ง raspberry cheesecake ของเอลล่าหรือพ่อเป็น sea salt caramel
I've definitely had better.
ของอีแม่ คลาสสิกวานิลาค่ะ อร่อยอยู่นะ
This one was a good one.
This is 1,000 meters.
มากทุกคน สวยเนาะทำให้มันเป็นสีนีออนเลยอะ
ต้นกาฝาก
มันไม่ใช่ต้นเดียวกันใช่ไหมหรือว่าต้นเดียวกันอ๋อไม่ใช่เหรอ
กาฝากบางทีเม็ดมัน seed มันนกเอามากินแล้วมันก็จะ seed ลงมาเนี่ยมันก็จะโตโตขึ้นไป
อ๋อหนูรู้ว่ามันเป็นต้นเดียวกัน
No มันเขาเรียกต้นกาฝาก อันนี้มันตายแล้วอย่างนี้ไง บางอย่างถ้าบางทีอ่ะบางทีนกมันก็เอา seed มาบางทีลมมันก็พัด seed มา นี่มันก็มา grow ขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
รากมันก็จะไต่ลงมาลงมาถึงนี่เลยนะ
Gonna kill it.
เฮ้ยดีดีเฮ้ย
You would be too afraid.
Do you touch? Is it cold?
It's cold.
เข้ากัน
Hmm? No.
It's okay, we get to see it coming the other way.
แม่แต่ตะลุกตะลุกลงไปเหรอจ๊ะ
ตาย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  โอ้ my god
Oh, look what's in front of us. A trailer.
โอ้โห
Oh yeah.
ความจะเป็นความ
โอ้โอ้โอ้น่ากลัวจังเลยนะเบียร์
ไม่น่ากลัวจ้ะ
มันโอเคมันมีเราไม่ได้ไปเร็ว
Not like we're going like 500 kilometers, you'll be fine.
Only 20 เขา true.
That's the same. Little beach there.
อืม
No entry.
โอ้สวยเนอะ
นี่เลย
แม่มองข้างๆมันจะสวย
โอ้
ข้างๆก็ไม่ได้ก็กลัว
เสียครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแล้ว โรงแรมชื่อโรงแรม Best West อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ นี่ทางลงไปทะเลกันเจ้าค่ะ
Look at this person here. They're just trying to figure out if this guy works or not.
น้ำหนาว มากนะคะ ขนาดอีพ่อยังบอกว่าหนาว
Maybe it's a different program.
<laughs> แม่ไม่ทนแล้วเหรอ ใครจะมองกระช่างอย่างเงี้ยเหรอ
จะไปทน
อุตส่าห์ทนตั้งนาน เรากำลังจะไปหาร้านอาหารกินข้าวค่ะ เงียบนะแม่ กี่โมงแล้ว
They have an oceanfront patio, Ken.
ทุ่มกว่า ทุ่มนิดๆนะ แม่ ทุ่มนิดๆเองเงียบมากเลยนะ
ทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งเหรอ
Then they have an oceanfront patio. Yeah.
มันซู
You can.
ชิบาร์เนี่ย
I know, but they'll have stuff that they cook.
เรากำลังจะไปเดินที่
พูดแบบว่า my
Lighthouse นะ
Leggings? Yeah, sure.
หนาวกี่องศานี่
I can check. Oh my be real.
โอ้ยหนาว14องศา
Cool.
เออ
Whoa.
It's like,
ว้าว look at
oh my, what is that? That's a whale head?
ซีโบเซียโบ
See, but you can hear, right?
อือฮะ
So why do they have to blow the foghorn?
So that actually that sound, there's a little plaque down there that explains it. The sound is actually
14 องศา แล้ว
it's created by the waves and by the winds.
อืม ละ เนี่ยดูไอ้คลื่นกระทบหิน เพราะว่าแถวนี้มันจะมีไอ้ ปลาวาฬเยอะนะคะ ดูเลยเลย
ถ้าเห็น
ไอ้ดีดี เลย ไล่ใส่เลย อะไรใส่ น้องไปจับสิ เย็นไหม
Why are you asking me to put it? Look how cute he is.
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยแล้ว พอแล้ว ถึงหรือยังจ๊ะ
อีก
เราจะไปทางไหน
460 เมตรจ้ะ
ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ 1.1 กิโลใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่
อันนี้ไง อันนี้ไง ตอนเราอยู่ไหน You are here.
How does it say that?
Here, here is here.
Yeah, so the parking's right there.
Where?
So right there.
Okay, good. Okay, let's go. อ๋อ อุ้ย
Go up better, okay, than me. Daddy try to put me up นะ
Here, you need to go one hand.
Oh, cool.
Dusty my car.
อันนี้ fish taco ของไอล่าเป็นอะไรนะ
ไก่
ไก่ทาโก้ ทุกคน ขากลับเรามาหยุดที่เดิมอีกแล้ว เห็น แพะไหมคะ นั่นอีกตัวหนึ่ง แดดมันร้อนอะนะ ที่นี่คือ
There's the little tea house place.
And how we gon' make it out, baby, come through. I'ma keep it real, and you know that. Sometimes I wanna feel, wanna go back.